มาแล้วเพื่อนๆมาอีกแล้วเพื่อน มาแล้วเว้ย เพื่อนเพื่อน นี่แหละตัวแท้เลย ปิดคิวแล้วเนี่ย งานง่ายอร่อยด้วยเพื่อนๆ เว้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ รอบนี้พาเพื่อนๆ มาตกปลาเล็ก ปลาที่มีชื่อว่าปลาเห็ดโคน แม่บรรยากาศที่บ่อ 200 ไร่นะครับ สวยมากๆครับวันนี้ ผมนิยมขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อมาดูบรรยากาศยามเช้าครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นขอบฟ้า ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านมาถึงที่วังครับประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีครับและก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อจากหน้าวังเข้าหมายครับประมาณ
เก็บเห็ดในป่าครับเพื่อนๆ
5 นาที วันนี้เป็นทริปนะครับ ซึ่งมีน้าคนหนึ่งครับเขาจัดทริปไว้ค่าคัน 400 บาท ปลาได้เท่าไหร่เอาไปให้หมด และก็ไม่ใช่แมตช์เปิดซิงนะครับ อันนี้เป็นการมาตกซ้ำแล้วครับ ซึ่งเป็นการซ้ำน้ำที่ 2 เดี๋ยวผมจะแจ้งพิกัดชื่อน้าเขาไว้ครับ ในช่องคอมเมนต์ครับ จากการลองสอบถามพี่ๆครับ เขาบอกว่าเขาเคยมากันแล้วครับ และตรงเนี้ยตรงที่เรานั่งแถวเนี้ยครับ ครั้งที่แล้วปลาเห็ดโคนกินดีมาก
กุ้งยังไม่ละลายเลยครับ
และผมเองก็ชอบตกปลาเห็ดโคนซะด้วย มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้เยอะขนาดไหน ก็ตามสเต็ปเราครับ ไม้แรกก็ดูคนข้างๆครับ แล้วก็โยนไปตรงนั้น หลังจากนั้นครับเราจะใช้วิธีการ search หาก็คือลากเหยื่อกลับมาครับ เพื่อหาว่าปลาอยู่ตรงไหนครับ ถ้ามันอยู่ตรงไหนมันก็จะกินเหยื่อทันที ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ลากหาก่อนครับ น้ำเช้าสบายๆครับ หาหลุมให้เจอ ถ้าหาหลุมเจอแล้วครับ บอกเลยครับว่าจั่วเอาจั่วเอาแน่ๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:10 น.นะครับ ซึ่งผมว่ามันยังเช้ามาก อากาศเย็นครับ สบายๆมาก แต่ปลายังไม่กิน เห็ดโคนตัวแรกยังไม่มาครับ
ของแท้ของแท้ ของแท้ อะไรอ่ะอุ้ยข้างถุงข้างกระเพราเข้าเหรอ
มาแล้วครับ ปลาตัวแรก ส่วนตัวผมเองผมจะเรียกมันว่าข้างกะเพราครับ
แสงที่เอาไปหลุมแล้วเนี่ย
บางคนก็เรียกว่าไอตอส บางที่ก็เรียกว่ายูเวนตุส บอกเลยครับว่าตัวมันมีหนามครับ หนามที่บอกก็มาจากครีบหรือเงี้ยงมันเองนะครับ แต่บอกเลยครับว่าเนื้ออร่อยมากครับไอปลาตัวนี้ เจ้าเดิมครับปลาข้างกะเพราเก็บครับ ตอนนี้ก็เริ่มลังเลแล้วครับว่าจะโยนไปที่เดิมซึ่งจะเจอปลาข้างกะเพราแน่ๆหรือจะหาที่ใหม่ สรุปครับหาที่ใหม่ครับเพราะว่าข้างกะเพราไม่ใช่เป้าหมายของเราครับ หลังจากนั้นครับเซิร์ชหาเหมือนเดิมครับลากเข้ามาลากเข้ามาหาหลุมให้เจอครับ หลุมในที่นี้หมายถึงแอ่งหรือร่องที่ปลาอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นรูที่ปลาอยู่นะครับ
เสียงดังเดี๋ยวฝั่งนี้วิ่ง ฝั่งนี้เจอแต่ตอสถล่ม คนละบ่อกันหรือเปล่าวะเนี่ย
หนีไม่พ้นจนได้ครับไอ้ข้างกะเพราเยอะจริงๆครับตอนนี้ ตอนนี้หาไม่เจอเลยครับปลาเห็ดโคนก็เลยพยายามมัดเบ็ดแล้วก็โยนอีกคันนึงครับเพื่อช่วยหาว่าปลาเห็ดโคนนี่อยู่ตรงไหนครับ
โอ้โห มึงนี่เนาะ
มันก็จะเริ่มวุ่นวายนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีเบ็ดอีกคันนึงมาขวางของตัวเองนี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับช่วงแรกเราหาเห็ดโคนให้เจอก่อนหาหลุมมันให้เจอหลังจากนั้นเราจะจั่วเอาจั่วเอาแน่นอนครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพอมีเบ็ด2คันนี้จะวุ่นวายมากครับเนื่องจากว่าข้างกะเพรามันก็จะวิ่งมานะครับเราเรียกว่าว่ายแล้วกันเนาะว่ายกันมาเป็นฝูงนะครับพอเจอเบ็ดหรือเหยื่อของใครมันก็กินนะครับทีนี้ผมลง2คันมันว่ายมาเจอ2คันมันก็กินทั้ง2คันเลยครับ
วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว มึงทั้งนั้น <laughs> กำลังงงอยู่ว่าจะคันเดียวหรือสองคันดี
เอาเป็นว่าจะคันเดียวหรือ2คันครับต้องหาปลาเห็ดโคนตัวแรกให้เจอครับเพื่อน อันที่จริงผมจะบอกว่าน้าทั้งทางซ้ายและทางขวาของผมเนี่ยครั้งที่แล้วเขาก็เคยมาครับและตอนนี้เขาก็ได้ปลาเห็ดโคนไปละคนละ2ตัวส่วนผมยังไม่ได้ครับตอนนี้
วันนี้เรามาตกไอ้ตอสกัน
ขึ้นมาให้หมด
ปลาตัวนี้ค่อนข้างสู้เบ็ดค่อนข้างแรงเลยครับ ซึ่งไม่ใช่ปลาเห็ดโคนแน่ๆ เพราะว่าปลาเห็ดโคนจะไม่สู้เบ็ดแบบนี้ สรุปก็คือ
เหลือแต่เนื้อขาวๆเลยครับไม่ต้องขอดเกล็ดเลย
ไอ้ข้างกะเพราเหมือนเดิมเหลือ ไอ้ตอสเนี่ยแหละครับ
ใช่ไหมของมันบ้าง
โอ้โห มึง แทงทั้งคู่เลย
สงสัยฝูงปลาข้างกะเพรานะครับ น่าจะเข้าตอนนี้ทุกคนครับ ทั้งท่านซ้ายและด้านขวาครับ ได้ปลาข้างกะเพรา ซึ่งผมได้ทีคู่เลยครับ มาที2ตัวเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ครับ ปลาข้างกะเพราเข้าฝูงที่ผมมากครับ โยนไปยังไงก็กิน
มันทั้งนั้น
ซึ่งน้าทางด้านซ้ายก็เริ่ม น่าจะขอแบ่งแล้วครับ
ตัวฝั่งนู้นเขาอีกเข้าไหมพี่
ค่อมครับ โทษครับ ค่อมครับ โทษ
ค่อมครับ
ครับ โทษครับ ค่อมครับ โทษ
ซึ่งตอนนี้ผมใช้เทคนิคครับ ก็คือโยนเหยื่อให้ตกที่เดิมนะครับ เพื่อให้ปลามันรวมฝูง แต่ก็มีน้าข้างๆครับ เขาโยน
กอมากินเลย
มาตรงที่ผมที่ตกเลยครับ แล้วเขาก็ได้ปลาเห็ดโคนไป
เอ็ดโคน
เฮ้ยกิน โอ้มาล้วงหน้าบ้านเลยเว้ย
โอ้ มาล้วงหน้าบ้านเลยเว้ย
อ๋อมาล้วงหน้าบ้านเลยเว้ย
โอ้ยเจ็บจี๊ดเลยครับเพื่อนๆ ปลาเห็ดโคนตัวแรกยังไม่มาเลยครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 8 โมงกว่าๆแล้วครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ปลาเห็ดโคนเลยครับ ส่วนปลาข้างกะเพรานี้น่าจะได้ประมาณ 2-3 กิโลได้แล้วครับ ถ้าลองย้อนนึกไปได้นะครับ แหมปลาเห็ดโคนตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นปลาเห็ดโคนตัวแรกของผมครับ แต่โดนล้วงไปซะแล้ว ไม่เป็นไรครับ จั่วต่อครับ หาให้เจอปลาเห็ดโคนอยู่ตรงไหน
อย่าเป๋อย่าเป๋ถ้าเป๋นี่ไอ้ตอสแน่นอน
ก็เหมือนเดิมครับ โยนให้เหยื่อตกที่เดิมครับ โยนไปซ้ำๆครับ ถ้าไม่กินก็กอกลับมา แล้วก็โยนไปใหม่ครับ ให้อยู่ที่เดิมครับ หรือบริเวณใกล้เคียงครับ ตัวนี้ครับ ผมเจอของดีเข้าแล้วครับเพื่อนๆ เปิดเบรกไม่ทันครับ ต้องเปิดหน้ารอกช่วยครับ ไม่งั้นสายเบ็ดขาดแน่นอนครับ
ผิดคิวแล้วเนี่ย
ตอสใหญ่ซะบ้าง เลยไอ้กระโปงไอ้นั่นเปล่า ดูเรา
โถตอดใหญ่
เป็นปลาที่ขนาดค่อนข้างดีเลยครับตัวนี้
ตอนแรกวัดไม่ติดนะครับ โยนไปที่เดิมมันกินเหมือนเดิมเลย
ข้างกะเพราตัวน่าจะประมาณเกือบครึ่งกิโลครับแต่ยังไม่ใช่เป้าหมายของเราครับหาเห็ดโคนก่อน หลังจากที่ได้ปลาข้างกะเพรามาค่อนข้างเยอะครับซึ่งปลาตัวนี้กินเบ็ดแปลกๆครับและมั่นใจว่าไม่ใช่ข้างกะเพราแน่นอนลักษณะการกินเหมือนที่คุ้นเคยมากๆครับมาดูกันครับ
กระพงน้ำเดือดเลยวะ
มาแล้วครับปลาเห็ดโคนตัวแรกซึ่งเทคนิคได้ผลครับก็คือการตีเบ็ดลงไปที่เดิมซ้ำๆครับ
มาแล้วเพื่อนๆแบตหมด โทษ คนเห็ดโคนเห็ดโคน
เพื่อเป็นการดักไว้ว่าถ้าปลามันว่ายมาเนี่ยมันต้องเจอที่นี่ตรงนี้แน่ๆครับและก็เป็นไปตามคาดตอนนี้ผมได้สร้างแลนด์มาร์คแล้วครับ ปลามันว่ายมาเข้าร่องตรงนี้ครับมันต้องเจอเหยื่อผมแน่นอนครับและผมจำร่องได้ผมก็จะตีเบ็ดลงไปตรงนี้ครับซ้ำๆที่เดิมและเอาอีกคันหนึ่งช่วย้ตีไว้ครับเพื่อว่าเวลาฝูงมันมาผมก็จะได้เก็บให้หมด
มาแล้วเพื่อนๆมาแล ว งานง่ายอร่อยด้วยเพื่อนๆ นี่แหละตัวแท้เลย เห็ดโคนเพื่อนๆเห็ดโคนเพื่อนๆเห็ดโคนตัวนี้ต้องเห็ดโคนผมจำอาการมันได้
เรียบร้อยครับตอนนี้ไม่มีปลาข้างกะเพราแล้วครับ และเป้าหมายของเราครับปลาเห็ดโคนครับมันเข้าเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
เห็นไหม มา เจอหลุมแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บให้ดู มาอีกแล้วเพื่อน
เอาแล้วใช่ป่ะ
เข้าแล้ว
เรียบร้อยครับเป็นไปตามแผนครับตอนนี้ปลาเห็ดโคนเข้าฝูงแล้วครับ
บางงัวบางงัว มันตามมานะ มานี่มานี่อย่าไปจับมันนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ครับเบ็ดคันไหนที่โยนเหยื่อลงน้ำครับกินหมดเลยครับเอาแทบจะไม่ทันเลยครับเพื่อนๆ
โคนเห็ดโคน
เฮ้ยเห็ดมาแล้ว
แหลมจงจริงเลยอ่ะ
ตอนนี้เห็ดโคนกินกระหน่ำเลยครับเพื่อนๆ เล่นเอานาๆที่อยู่ด้านข้างร้องเลยครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเพื่อน ไม่ใช่แล้วเพื่อน เอ้าใช่ว่ะเพื่อน
นาทีทองมากครับ ตอนนี้ทั้งมือซ้ายมือขวาครับ จับคันแทบไม่ทันเลยครับเพื่อน
มาแล้วเพื่อนๆ
บอกเลยนะครับว่าปลาเห็ดโคนครับ เป็นเกมการตกปลาที่เพลินมากๆครับ และผมชอบมาก และจะบอกครับว่าเห็ดโคนที่นี่ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ
อย่าเลี้ยวเลยลูกอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
ไม่เคยเจอแบบนี้มานานแล้วครับ
มาอีกแล้วเพื่อน
ผมเคยเจอแบบนี้ก็ประมาณ 15-16 ปีที่แล้วครับ ที่มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนะครับ และตอนนี้ครับเริ่มจะมีเหยื่อที่มาจากด้านข้างแล้วครับ เฉียงเข้ามาหาหลุมที่ผมสร้างขึ้นมาครับ เอาเป็นว่าไม่ว่ากันครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ขออย่าตีพลาดมาก็พอ เพราะว่าผมจะตกไม่ได้ครับ ตะกั่วที่ตกน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตกลงที่ปลากินเบ็ดผมพอดิบพอดีเลยครับเพื่อนๆ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อน นี่เห็นไหมเพื่อน เห็ดโคนตัวแท้เลยนะเพื่อน สวยด้วย
มั่วตัวอีลุงตุงนังมากครับ ตอนนี้โยนไปตรงไหนก็กินครับ และทิ้งคันไว้ไม่ได้ด้วยครับ ไม่งั้นคันตกน้ำแน่นอน แม่สนุกจริงๆเลยครับเพื่อนๆตอนนี้เห็ดโคนเข้าฝูงและกินอย่างเดียวเลยครับ
มาอีกแล้วเพื่อน
โยนกินโยนกินแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้
อย่าเป๋ลูกอย่าเป๋ อย่าเป๋ลูก มาเห็ดมาแล้ว
และเคยไปเดินเจอปลาเห็ดโคนนะครับ
มา
เขาเอามาขายที่แมคโคร
กินเลยดิอ่ะ
กิโลหนึ่งประมาณ 200 กว่าบาทครับ ทีนี้แหละครับ
กุเลา
สนุกเลยครับ
ซ้ายทางซ้ายกุเลา
จั่วได้เรื่อยๆเลยครับ
เอาอีคุดมาว่ะแสดงว่าน้ำเข้านี่
ปลาเห็ดโคนเริ่มหมดฝูงแล้วครับ ผมจั่วไปได้ประมาณ 30 กว่าตัวได้ครับ ตรงนี้
ครับ
และปลาตัวนี้ครับมีชื่อว่าปลาอีคุดนะครับ
ถ้าน้ำเข้าเนี่ยอีคุดมา
เนื้อค่อนข้างอร่อย แต่ตัวเล็กไปหน่อย
ใช่ครับ
เก็บครับผม ใส่กระติก ขอดเกล็ดทอดเสียหมดครับ บอกเลย อร่อย
อีคุดเพื่อนๆสวย
คันเกือบตกน้ำอีกแล้วครับ ดีครับที่มันติดผักบุ้งทะเลไว้ครับ แม่ก็ยังเป็นเห็ดโคนอยู่ดีครับ สนุกจริงๆเลยครับวันนี้
นี่ออกขวาผมนิดนึงก็ได้ นี่ออกขวาผมนิดนึงก็ได้
ผมก็หลุดหลุมดีครับ
น้าด้านข้างครับ มีการมาบอกว่า น้าตีออกไปทางขวาอีกหน่อยให้ผมได้ไหม ผมจะได้ตีด้วย เอ้า อย่างนี้ผมก็หลุดหลุมของผมสิครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็เลยบอกไปว่า น้าตีเฉียงเฉียงเข้ามาหาได้ครับ แต่ขออย่าตีพลาดก็พอ ตกด้วยกันครับ ไม่เป็นไร ปลาเล่นทีเผลออีกแล้วครับ ดีนะครับ รอบนี้คว้าทัน กำผักบุ้งขึ้นมาด้วยเลยครับ ตอนนี้
ชอบนะ
ไม่เข้าครับ ไปแล้วเพื่อนๆ
ก็บอกให้น้าเขาตีเฉียงมาครับน้าเขาก็จะถามว่าคล่อมไหม
นานมาที
แต่ส่วนผมครับ
นานๆมาที
ตอนนี้จั่วเอาจั่วเอาแล้วครับ
เดี๋ยวก็มานะ
นาทีทองครับเพื่อนๆ
เห็ดโคนมาแล้วเพื่อนๆ
จะบอกว่ามันเกิน สนุกจริงๆเลยครับ วังนี้ ถือเป็นว่าเป็นการสร้างหลุมได้ดีครับ และปลาก็เข้าเรื่อยๆครับ
ตัวหนึ่งเพื่อนๆ โอ้โห มาแล้วเว้ย เพื่อน
แม่เก็บ2เลยครับทีนี้ได้ทีละ2ตัว2ตัวมันเลยครับ
ๆมาแล้วเพื่อน
ปลาเข้าไม่หยุดเลยครับตอนนี้
ไอ้ต๊อด ต๊อดยักษ์ เห็ดโคนเพื่อน
น้องไม่น่ามาเลย มาจะเห็นหมด
กูเราเพื่อนๆ
หลากหลายสายพันธุ์มากครับเพื่อนๆ
แกตัวใหญ่
ถ้าครั้งหน้านะเขาเปิดจัดทริปอีกนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะโพสต์หน้าเฟซละกัน
ไวมาก นั่น วันนั้นสองตัวเลยนะ
หรือไม่ก็รีบมาบอกในคอมเมนต์ครับ
เป็นสนิมแกก็ยังใช้เหมือนเดิม ดูที่มันจะหักอีกกันไหมเรียบร้อยไปอีกสองอันเลยใช้ไม่ปวดเลย
โดนปลาผิดคิวอีกแล้วครับ ไม่ใช่ทั้งเห็ดโคนและก็ไม่ใช่ทั้งข้างกะเพรา
ใช้เบ็ดพันอยู่นี่เนาะ
มาดูกันครับปลาอะไร
จอร์ดว่ะหรือกูเรา
กูเรา
หางควาย
ตอนนี้เบ็ดมันพันกันครับ
เบ็ดมันจะพันกันนี่นะ
เพราะว่าผมวางทิ้งไว้ แล้วก็ขาดครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับได้ปลากุเลา
นั่นไงขาดเลย
ซึ่งปากปลากุเลาจะรู้สึกเหมือนกับเป็นกระดาษทรายครับ มันจะค่อยๆถูๆสายเอ็นเบ็ดไปเรื่อยๆครับ พอมาโดนปลาหางควายตัวนี้ก็เลยขาด สายเบ็ดขาดยังไม่พอครับ คือเบ็ดก็ไปพันกับน้าด้านซ้ายด้วยครับ เนื่องจากว่าเขาตีเอียงมาที่หลุมเรา เราก็ตีตรงมาที่หลุมเราเหมือนกันครับทีนี้พอปลากินเบ็ดมันก็พันกันเลยครับ
กลับแล้วเพื่อนๆ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย2โมงนะครับ ร้อนแล้วครับ แล้วก็เริ่มได้ปลาเยอะแล้วครับ ตอนนี้แบกไม่ไหวแล้วครับ ในกระติกขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีเพื่อนๆนักตกปลาครับ เขาใช้กุ้งเป็นนะครับในการตกปลากระพง
กลับแล้วครับ <laughs>
ซึ่งตรงนี้มีปลากระพงขึ้นประมาณ4 ตัวครับและมีปลาดุกทะเลขึ้นด้วยครับ
หลายอยู่ครับหลายอยู่ กลับแล้วครับ
ได้เยอะไหมครับ
พอได้ก็เยอะอยู่นะ มันก็กินเรื่อยๆนะ มันก็กินเรื่อยๆนะ
ผมตกเพียงทรายโอ้โห
เนี่ยมันก็ได้เรื่อยๆอยู่นะเห็ดโคนอ่ะ
อืม ผมไม่ค่อยได้วัดเลย
<laughs> ลงปื๊ดลงปื๊ดเลยอ่ะ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยครับกับการตกปลาเห็ดโคนครับ ซึ่งผมให้ฉายากับปลาตัวนี้ว่างานง่ายอร่อยด้วยครับ ฝากไว้ด้วยครับผม แม่เกือบตกน้ำแล้วครับ รอดไปครับเพื่อนๆ